เนื่องจากมีชาวแชทขอมานะครับว่าช่วยทำคลิป gem สองดาวสำหรับคนงบน้อยให้ดูหน่อย ขอมาก็จัดให้ครับสำหรับสายฟรีงบน้อย ผมเดาเอาว่าคงไม่ค่อยได้ไปตีกับใครอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากตีบอสแล้วก็ฟาร์มมอน เพราะถ้าจะให้พูดถึงทั้ง ยี่สิบเอ็ด เม็ดนี่ก็คงจะไม่ไหวอะเยอะเกิน งั้นผมจะเน้นเป็น gem ที่ใช้เพื่อรีด damage แล้วก็เพิ่มค่าสถานะของตัวละครเป็นหลักนะครับ จะได้ฟาร์มกันแบบเพลินๆ สวัสดีครับ ผม Sound Origin คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ หก gem น่าใช้ระดับ สอง ดาวที่เหมาะกับทุกสายอาชีพนะครับ เรามาเริ่มที่เม็ดแรกกันเลย Power and Command ถือว่าเป็น gem สาย buff ที่ได้รับความนิยมในช่วงต้นเกมนะครับ ด้วยคุณสมบัติของมันที่จะเพิ่มทั้ง skill damage และก็ Primary Attack ให้กับเรา แปดเปอร์เซ็นต์ทั้งสอง buff นี้นะครับจะสลับกันแสดงผลเป็นเวลา เก้า วิ และเมื่อเราอัปเกรดจนถึง rank สาม ทุกครั้งที่ gem นี้ทำการสลับ buff จะมีโอกาส เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะลบ debuff ที่เราได้รับอีกด้วยแจ่มไหมด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้นะทำให้ gem นี้เป็นหนึ่งใน gem ที่ใช้ได้ดีกับทุกสายอาชีพเลย gem ต่อไปนะครับ Bloody Leech เป็น gem ที่ใช้เพิ่ม damage ได้ดีในทุกสถานการณ์เหมือนกัน คุณสมบัติของ gem นี้นะครับเมื่อศัตรูอยู่ในระยะ สอง หลา มันจะเพิ่มทุกค่าความเสียหายที่เราสร้างได้ขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง แปดเปอร์เซ็นต์นะเมื่อศัตรูอยู่ในระยะ แปด หลา ยิ่งไกลยิ่งแรงนะสำหรับ gem นี้ และเมื่อเราอัพจนถึง rank สาม การโจมตีของเรามีโอกาส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินาที อืม ก็เหมือนจะบอกกับสายโจมตีระยะไกลมากกว่านะ แต่ผมว่าสายประชิดก็ใช้ได้ครับ ขอบเขตของสายประชิดเดี๋ยวนี้ก็กว้างเอาเรื่องนะ หรือใครที่มี gem ยิง skill ระยะไกลได้ก็ใช้ได้ละ ผมว่า มาที่ gem ต่อไปกันเลย Pain Clasp เป็น gem ที่ใช้เพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดพิษหรือติดสถานะเผาไหม้อะไรพวกนั้นแหละ แม้กระทั่ง skill ที่มีจำนวนโจมตีหลาย ๆ ครั้งก็ใช้ได้เหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของ gem นี้กัน คุณสมบัติของ gem นี้นะครับ เมื่อศัตรูได้รับความเสียหายต่อเนื่อง มันจะเพิ่ม damage ให้กับความเสียหายนั้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์และเมื่ออัพจนถึง rank สามศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องที่อยู่ในระยะ สิบ หลา gem นี้มันจะทำการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้กับเราอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นไงครับ นอกจากแรงแล้วยังได้ความเร็วเคลื่อนที่เป็นของแถมอีกด้วย น่าสนไหม ต่อไปเราจะไปดูกันในหมวดของ Critical กันบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบค่า cri หนักๆแรงๆ ตีมอนตัวแตกก็สามเม็ดต่อไปนี้นะ ห้ามพลาดเลย เราจะมาเริ่มกันที่ gem สุดฮอตกัน Mother's Lament คุณสมบัติของ gem นี้นะ เมื่อเราทำการโจมตี จะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับสถานะ Maternal Disdain สถานะนี้นะครับ มันจะเพิ่มค่า Critical ให้กับเรา สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที จะมี cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ วินะครับ ไม่สามารถเกิดขึ้นซ้ำได้ และถ้าอัปเกรดจนถึง rank สาม เมื่อสถานะที่เราได้รับหมดลง มันจะปล่อย skill ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง สร้างความเสียหายพื้นฐาน สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์และทำให้ติดสถานะเลือดออกอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดของมันนะทำให้ gem นี้เป็น gem ระดับ สอง ดาวที่ยังได้รับความนิยมอยู่สำหรับเม็ดนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็น base พื้นฐานติดตัวไปเลย ต่อไปเราไปเพิ่มความอลังการให้กับ cri กันหน่อยนะครับ กับ Ignis ก่อนสำหรับ gem นี้นะครับ การโจมตีด้วย critical ของเราจะส่งผลให้เกิดการระเบิดสร้างความเสียหายพื้นฐาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์และบวกความเสียหายเพิ่มเติมให้อีก สี่ร้อยแปดสิบหก ให้กับหายใจไม่ทัน <laughs> <laughs> อยู่เป็นช่องไฟยังไงดีวะ เอาใหม่ สร้างความเสียหายพื้นฐาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบวกความเสียหายเพิ่มเติมให้อีก สี่ร้อยแปดสิบหก ให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง การระเบิดนี้จะมี cooldown หก วินะครับ และเมื่ออัปเกรดจนถึง rank สาม หลังจากที่เกิดการระเบิด damage ของเราจะเพิ่มขึ้นอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที เป็นไง เริ่มเดือดยัง หรือถ้ายังเดือดไม่มากพอนะ ผมก็ยังมีอีก gem หนึ่ง แล้วก็จะเป็น gem สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้ Spectre Glass สำหรับ gem นี้นะครับ เป็น gem ที่จะมาเสริมให้ค่าคริของเรามันโหดขึ้นไปอีก ใครที่ยังไม่มีหรือมองข้ามไปก็ลองเก็บไว้พิจารณากันดูนะ สำหรับคุณสมบัติของ gem นี้นะครับ เมื่อเราทำการโจมตีแบบ critical มันจะทำลายค่าป้องกันหรือเกราะของศัตรูลง ทำให้เราสามารถโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที ความสามารถนี้จะเกิดขึ้นในทุกๆ หก วินะครับ และเมื่อเราอัปเกรดจนถึง rank สาม ทุกครั้งที่เราทำลายเกราะของศัตรูมันจะเพิ่มโอกาสติดคริให้กับเราอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วย สำหรับใครที่อยากได้คริแบบโหดๆดุๆก็ไม่นี่แหละห้ามพลาดเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับ gem ระดับ สอง ดาวทั้งหกเม็ดที่ผมมานำเสนอ ใครที่ยังไม่มีหรือมองข้ามเม็ดไหนไปก็ลองไปหามาใช้กันดูได้นะบันเทิงแน่นอน และเพื่อให้รีด damage จากตัวละครได้สูงสุด ผมจะแถมให้อีกสักเรื่องกันละกัน orb magic ที่ได้จากการใส่อุปกรณ์พยายามหาอันที่มันมี skill damage ไปใช้นะครับ รวมถึง orb ที่ได้จากโบนัสด้วย ใครที่ไม่มี orb ออ skill damage ก็ไปรีเอานะ เอาให้ได้ครบทุกชิ้นเลย ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์สูงๆก็ยิ่งแรงนะครับ ส่วน gem อีกสองเม็ดที่เหลือนี่จะใช้อะไรก็แล้วแต่ชอบเลย แต่ยังไงก็ควรหา gem ห้าดาวมาไว้ใช้บ้างนะ จะได้เสริม damage ให้มันแรงๆ สุดท้ายนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีงบน้อยทุกคนนะครับ ขอให้เพลิดเพลินกับการฟาร์มได้ gem ที่ต้องการใช้โดยไว แล้วก็เช่นเคยฮะ หากมีข้อมูลไหนผิดพลาด หรือใครมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์นะ สำหรับวันนี้ต้องพูดว่าอะไร บาย